ครับ ครับ เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ไปทำบุญทำทานเสร็จแล้วก็พักผ่อนนิดๆหน่อยๆก็เตรียมมา เหมือนเดิมนะครับ กวาดพื้นนิดนึง เพราะว่าสองวันแล้วไม่ได้มา รู้สึกจะเปื้อน พื้นมันต้องสะอาดนะพี่น้อง พื้นปูนพื้นอะไรนี่ มันมันดูสะดวกสบายแต่มันต้องสะอาดเวลาทำกับกบกับข้าว เสร็จแล้วเราจะถอยหลังเอารถเข้านะครับ วันนี้พี่แมว ไปช่วยงานศพนะฮะงานศพพ่อพ่อเพื่อน ที่เป็นเหล่าภูมิ เป็นคุณครูเก่าคุณครู ที่ฮักฮักแพงกันพี่น้อง นะครับ ล้างรถไอ้ล้างรถเสร็จแล้วก็ ถอยหลังเข้ามาแล้วก็จะรดต้นไม้ต้นต่อนิดนึงนะครับแล้วก็จะพักเพราะว่าส่งข้อสอบไปแล้วนะครับส่งกระดาษคำตอบไปแล้วรอรุ้นกันตอนเย็นนะครับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้มันมีฉุบฉีดได้เลื่อนลมได้เดินนะครับ มันจะได้ชีวิตมันจะได้มีความหวังมีความท้าทายบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรารวยนะฮะเพราะความรวยไม่ได้เกิดจากหวยนะครับแต่ถ้าถึงวันที่หนึ่งมันก็จะตั้งตั้งตัวได้นะครับพี่น้องเนาะไอ้ นะครับโอเคนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาปุ้งกี่มาตักก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะถอยหลังตั้งตั้งลำไว้นะครับ โอเค